แนวคิดการผสมผสานและการบูรณาการ การแพทย์แผนไทยและแผนปัจจุบันในการดูแลสุขภาพ การผสมผสานการแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบัน เป็นแนวทางที่สำคัญสำหรับการดูแลสุขภาพในปัจจุบัน เนื่องจากทั้งการแพทย์สองแนวทาง มีจุดแข็งและสามารถเสริมกันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทการดูแลสุขภาพของประชาชนในประเทศไทย ที่มีความหลากหลายในปัญหาสุขภาพ และทรัพยากรในท้องถิ่นที่สามารถนำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีรายละเอียดดังนี้ การแพทย์แผนไทยเน้นการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน การฟื้นฟู สมดุลในร่างกาย และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เช่น สมุนไพร และการนวดแผนไทย การแพทย์แผนปัจจุบันเน้นการวินิจฉัยที่แม่นยำ การรักษาโรคเฉพาะทาง และการใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูง การผสมผสานทั้งสองแนวทาง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพ ลดค่าใช้จ่ายในการนำเข้ายา และตอบสนองความต้องการของประชาชนในทุกมิติของสุขภาพ ประโยชน์ของการผสมผสานมีดังนี้ หนึ่ง การรักษาแบบองค์รวม การผสมผสานแนวทางทั้งสอง ช่วยให้สามารถดูแลสุขภาพได้ในทุกมิติ ทั้งกาย ใจ และจิตวิญญาณ เช่น การใช้สมุนไพรควบคู่ไปกับยาสมัยใหม่ เพื่อฟื้นฟูสมดุลในร่างกาย สอง ลดค่าใช้จ่าย การใช้สมุนไพรและทรัพยากรในท้องถิ่น ช่วยลดภาวะพึ่งพา การนำเข้า และลดภาระค่าใช้จ่ายของระบบสุขภาพ สาม ส่งเสริมการดูแลตนเอง ประชาชนสามารถเรียนรู้วิธีการดูแลสุขภาพเบื้องต้น เช่น การนวดด้วยตนเอง การปรุงสมุนไพร และการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต สี่ ตอบสนองปัญหาสุขภาพที่ซับซ้อน การผสมผสานช่วยให้สามารถจัดการกับปัญหาสุขภาพเรื้อรัง เช่น ความดันโลหิตสูง หรือโรคเบาหวานได้อย่างครอบคลุมและยั่งยืน ตัวอย่างการผสมผสานในทางปฏิบัติ การใช้สมุนไพรควบคู่กับยาแผนปัจจุบัน การใช้ขมิ้นชันเพื่อบรรเทาอาการท้องอืดและลดอาการอักเสบ ร่วมกับการใช้ยาสมัยใหม่ สำหรับรักษาโรคกระเพาะ การใช้ฟ้าทะลายโจรในการรักษาอาการไข้หวัดร่วมกับยาที่แพทย์แนะนำ การบำบัดด้วยการนวดแผนไทย ใช้การนวดแผนไทยในผู้ป่วยที่มีอาการปวดหลังเรื้อรัง ควบคู่ไปกับการใช้ยาที่ลดอาการปวด การประคบสมุนไพรและการฟื้นฟูสุขภาพ การใช้ลูกประคบ เช่น ไพล หรือขิงในการบรรเทาอาการปวดข้อต่อร่วมกับการใช้ยาต้านการอักเสบ การส่งเสริมพฤติกรรมสุขภาพ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับแต่ละบุคคล เช่น การฝึกโยคะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน พร้อมกับการติดตามผลโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ข้อควรระวังในการผสมผสาน ข้อ หนึ่ง การประเมินความเหมาะสม ผู้ป่วยควรได้รับการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญทั้งสองด้าน เพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น ข้อ สอง การปฏิบัติตามคำแนะนำ การใช้ยาสมุนไพรควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อป้องกันการเกิดปฏิกิริยากับยาแผนปัจจุบัน ข้อ สาม การใช้ข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ควรใช้ข้อมูลและผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้น สิ่งที่ควรและไม่ควรทำเมื่อใช้การแพทย์ทางเลือกในผู้สูงอายุ การแพทย์ทางเลือกเป็นอีกทางหนึ่งที่มีศักยภาพในการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุอย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพหากใช้อย่างเหมาะสม การปฏิบัติตามคำแนะนำและหลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจเป็นอันตราย เป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อป้องกันปัญหาทางสุขภาพที่อาจเกิดขึ้น สิ่งที่ควรทำการประเมินความเหมาะสมของวิธีการที่เลือก ควรเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้สมุนไพร หรือเทคนิคการบำบัด ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้สมุนไพร เช่น ขมิ้นชัน กระชายดำ หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพื่อหลีกเลี่ยงปฏิกิริยาระหว่างแผนปัจจุบันและสมุนไพร การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โดยใช้เทคนิคการผ่อนคลาย เช่น การหายใจลึก หรือการฝึกโยคะอย่างสม่ำเสมอ ปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับสภาพร่างกาย โดยเลือกการออกกำลังกายเบาๆ เช่น การเดิน การรำไทย หรือโยคะสำหรับผู้สูงอายุ สิ่งที่ไม่ควรทำ การใช้การแพทย์ทางเลือกโดยไม่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ การใช้สมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน อาจเกิดผลข้างเคียงหรือปฏิกิริยากับยาแผนปัจจุบัน เช่น การใช้ฟ้าทะลายโจรที่อาจมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน การเลือกวิธีการที่มีความเสี่ยงสูง ไม่ควรใช้การแพทย์ทางเลือกด้วยวิธีการที่มีความเสี่ยงสูง เช่น การฝังเข็มในผู้ที่มีปัญหาเลือดไม่แข็งตัว หรือการใช้สมุนไพรที่ไม่ได้มาตรฐาน เนื่องจากผู้สูงอายุมีร่างกายที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลง อาจเกิดอันตรายต่อร่างกาย การใช้วิธีการหรือผลิตภัณฑ์จากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ หรือไม่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือได้ อาจเกิดความเสี่ยงหรืออันตรายถึงชีวิต การผสมผสานการแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือกกับแผนปัจจุบัน เป็นแนวทางที่มีศักยภาพในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุอย่างครบถ้วน การเน้นความปลอดภัย ความเหมาะสม และการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ผู้สูงอายุได้อย่างยั่งยืน